สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้มาพบ ลูกศิษย์ครับชื่อไอ
ชื่อศาสนาชื่อต้า
ใกล้ๆกับชื่อต้าเป็นประธานโรงเรียนศรีธานีปีไหน
ครับ ปี 64
2506นะ
สี่
เธอจบปีไหน
จบปี66
อ๋อก็
เป็นตอนม.5 64
จบ ม.6 2566แต่ปีการศึกษา65เป็นประธานปี 64ศศิพงศ์
ใช่ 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 ลี้ภัยครับ
ลี้ภัย คนบ้านไหนลูก
คนบ้านทางประสาท
ธรรมศาสตร์
แหล่งโบราณนะ
ธรรมศาสตร์หรือปราสาท
ครับ
ปราสาท
ใช่
ใช่ไหมปราสาทใต้
ใช่ครับ
ใช่ไหมปราสาทใต้ตำบลธรรมศาสตร์อำเภอโนนสูง อันนี้มาเจอโดยบังเอิญครับอันนี้มาทำอะไร
มาซื้อกาแฟครับแล้วก็เตรียมไปรับเกียรติบัตรกับ หลุมนนทราช
ตรงไหน
เนี่ยข้างๆที่ขุดเจอโครงกระดูกพวกผมมาเป็นอาสาขุด
เนี่ยพาไปดูหน่อยเดี๋ยวอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าหนึ่งชีวิตหลังจากตอนเรียนเอกอะไร
ใช่ เรียนในสังคมครับคณะครุครับ
เอกสังคม คณะครุศาสตร์
ปี2
สังคมศึกษา
สาขาสังคมใช่ครับ
คบ สังคมศึกษาคณะครุศาสตร์เป็นไงชอบไหม
ก็สนุกครับ
ทำไมถึงเลือกสังคมไม่เลือกวิศวะ
<laughs> อยากเป็นครูสังคม
อยากเป็นครูสังคม ตอนนี้ปีสองเรียนยากไหมหนักไหม
หนักอยู่ครับช่วงแรกๆแล้วช่วงนี้ก็หนักเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างเข้ามาแบบมันวิชามันเริ่ม
กิจกรรมไหม กิจกรรม
กิจกรรมตอนนี้เบาลงครับแต่ว่าจะเน้นไปทางเรียนมากกว่าเรียนหนัก
เห็นไปกองชงกองเชียร์
กองเชียร์
ปีหนึ่งใช่ไหมปีที่แล้วใช่ไหม
ปีหนึ่งใช่
เห็นไปเป็น leader ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ได้ เป็นแค่ของประกวดเป็นแค่แข่งในคณะ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้กิจกรรมเขาแล้ว
เอาเริ่มเบาแล้ว
ตอนนี้กิจกรรมมากไอ้ไม่กำลังนักเนี่ย
การเรียนช่วงนี้มหาลัยการเรียนเยอะมากิจกรรมน้อย
โดยรวมใช่ไหม
ใช่
หรือเฉพาะปีสองปีสามปีสี่เขาให้เบาๆ
โดยรวมเลยครับ กิจกรรมน้อยเพราะแล้วก็ไปเน้นเรียน
อ๋อ
ใกล้ปิดเทอม
คือ ชอบไหม
ก็ ยังนั่นอยู่ครับช่วงนี้ใกล้สอบด้วย
แกสอบได้ นะ มาพักอยู่กันนี่หรือไปกับบ้านเอง
ภาคอยู่นี่
นะ ก็เรียนมาถูกทางไหม เรียนไปแล้วคิดว่ามาใช่หรือว่าไม่ใช่
ก็ มันก็ใช่
คิดว่าใช่
ใช่มันก็มีบางวิชาที่เราชอบบางวิชาที่เราไม่ชอบหรือเราไม่แบบไม่เคยเรียนเลยแล้วก็ได้เรียนพอเราได้เรียนไปมันก็ สนุกดี
เรียนพวก ภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์
ประวัติศาสตร์พุทธศาสนา
ศาสนาครับ แล้วก็เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ อะไร
การเมือง
การเมืองการปกครองด้วย
ใช่ครับ
เนี่ย อะไรที่รู้สึกว่ามันเรียนแล้วไม่ค่อยเข้าใจพวกที่ยาก
ภูมิศาสตร์ครับเพราะว่ามันพวกผมอะได้ลงมือทำแผนที่ด้วยตัวเอง วาดแผนที่ด้วยตัวเอง
ทำยาก
ใช่ครับมันต้องทำระบบในคอม
อ๋อก็แค่ GIS ไหม
ใช่ GIS ครับ
ใช่ไหม
ใช่
คือเคยได้ยิน GIS เกี่ยวของภูมิศาสตร์โลก
GIS RGIS ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถือว่า จบมานี่จะ มีความรู้อีกตั้ง2 ปีเนาะความรู้สะสมพอกพูนมากขึ้น
ใช่ครับ
พร้อมที่จะสอนน้อยๆได้ไหม ตอนนี้เรียนรักการสอนยังลูก
เรียนหลักการ
เรียนรักการสอนพวก
เรียนควบเรียนควบไปเลยครับ
อ๋อพวกวิชาเอก
วิชาเอกกับ วิชาเอกกับวิชาคณะเรียนพร้อมกันไปเลย
สอนกับหลักการสอนทฤษฎีการสอน
ใช่วิชาจิตวิญญาณอะไรพวกนี้เรียนควบไปเลยไปด้วย
ใช่ไหม จิตวิญญาณ วิญญาณของวิญญาณ
ความเป็นครู
วิญญาณของคนหรือเป็นครู
<laughs> จิตวิญญาณความเป็นครูรวมไปด้วยหลายอย่างพัฒนาหลักสูตรการ
นี่
วัดการประเมิน
เขามาให้มีเริ่มต้นในการที่ present หน้าห้องหมายถึงเขามา present หน้าห้องมันจะต้องเป็นฝึกการเป็นครูอ่ะ
มีตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
สวัสดีครับวันนี้มันการพูดต้องช้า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  slow
ใช่
แต่ชื่อกันหน่อยมาพูดเราชอบพูดเร็ว ไม่ได้ <laughs> ต้อง สวัสดีครับนักเรียนสอนประถมอีกแบบหนึ่งมัธยมอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่
ต้อง ก็เลยต้องฝึกวิทยายุทธหลายๆ บางทีก็ ตอนนี้เรายังคิดว่าจะต้องพัฒนาอะไรมากขึ้นการเป็นครู
อ่านหนังสือบ่อยๆเยอะๆ เตรียมสอบใบประกอบ
สอบประกอบวิชาชีพเลยใช่ไหม
ใช่ครับต้องเตรียมสอบ
ปีไหนปีไหนลูก
เธอตอนปีสามเทอมหน้า
ปีสาม ให้กำลังใจ
อีก2-3 เดือน
เนาะอ่ะเดี๋ยว กูจะไปอะไร
โนนพลล่างนี่อาจารย์อยู่ตรง
จะพาไปดา ที่เขากันไว้เนี่ย
ใช่ครับ
เข้าไปได้ไหม
เข้าได้ครับตอนนี้เข้าไปได้เลยแต่ว่าตอนพวกผมจะไปก็คือมันเข้าห้ามเข้าแล้วนะอาจารย์ถ้าอาจารย์จะไปอาจารย์ต้องไปตอนนี้
เขาบอกไปวันที่12ห้ามเขา12วันสุดท้าย
คือวันเนี้ยคือเขาจะมอบเกียรติบัตร ไอ้กรมศิลป์เขาจะมาคือเขาจะปิดไม่ให้เขาเพราะเขาจะทำกิจกรรมมอบรางวัลมอบไปเกียรติบัตรให้นะให้คุณครูที่เป็นจิตอาสา
แล้วนี่กูอยากให้เธออธิบายคุณว่าอธิบายได้ไหม
แบบโครงกระดูก
พอมีความรู้ไหม
มันก็ พอได้นิดนึง
แล้วที่เข้าได้ไหม
เข้าได้แต่
ไกลไหม
ไม่ไม่ไกลครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้ผมต้องรออาจารย์มาก่อน
อ๋อตอนนี้เราอยู่นี่ครับเขาเรียกไอ้หลุมอะไรพลลาด
นนท์พลล้าน
พลลาด
ใกล้ๆประตูพลล้าน
ตอนนี้อยู่ที่ นี่คูเมืองครับเนี่ย คูเมืองโคราชบ้านเองครับ ยินดีที่รู้จักครับหนุ่มศศิพงศ์ลี้ไพร ศิษย์ประจำชั้นครับเป็นหัวหน้าห้องเป็นประธานนักเรียนพร้อม จบ 2565 เนาะแต่ในปี
ปี 66
ต้นปี 66 โรงเรียนนนท์สุขีครับ ขยันอดทนซื่อสัตย์ยุติธรรมเปาบุญจิ้น <laughs> เอ้ยเรื่อยเปื่อยครับสวัสดีครับครับโชคดีมีทุกข์โชคดีมีตังค์ ครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย